อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้พี่ที่จะมารีวิวนะคะ ก็คือเป็นในส่วนของ เอ่ออายแชโดว์ของ Nyx นะคะ วันก่อนไปเดินเซ็นทรัลแล้วก็จริงๆจะไปซื้ออย่างอื่น แต่ก็ของไม่มีก็เลยได้อันนี้มานะคะเราจะมารีวิวกันก่อน มีน้องถาม ว่าเออพี่ท้าใช้อะไรแต่งตาอย่างนี้นะคะ ในลุคนั้นลุคนี้อะไรเงี้ย พี่ก็บอกโอเคเดี๋ยวพี่มารีวิวให้นะคะ ก็คือ อันนี้มันจะเป็นแบบ shimmer นะคะ เป็นอายแชโดว์ที่ผสม shimmer ซึ่งมี glitter มาในแบบของลูกกลิ้งนะคะ ง่ายต่อการใช้ อ่าเนี่ยนะคะกลิ้งก็ได้สีออกมาเลยใช่ไหมคะ วันนั้นจริงๆเขามีหลายสีมาก พี่ตั๊กก็ซื้อมาทั้งหมด ห้าสีนะคะ ก็คือมีสีขาว เป็นเพชรๆแล้วก็สีออกชมพูตุ่นๆหน่อยนึง แล้วก็เป็นสีเบจ สีประมาณสีเบจ นะคะ แล้วก็อันนี้ก็ออก เทาควันบุหรี่นิดนึงนะคะ แล้วก็นี้ออกออกแนวสี taupe ก็คือสีแบบ เทาๆอมม่วงอมเขียวอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จะสวอชให้ดูนะคะอ๋อแล้วก็เดี๋ยวอันเนี้ยอันนี้มันเป็นแบบฝุ่น ฝุ่นเป็น glitter ฝุ่นเนาะ แล้วก็เดี๋ยว เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะ ให้ดูอันนี้มันจะเป็นแบบ ครีม เป็นอายแชโดว์เนื้อครีมนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นสีออกทองแดง ส่วนอันนี้เป็นสีโทนชมพูนะคะ แล้วก็พี่ได้พี่ซาได้มาอีกอันนึง มันจะเป็นแบบแนวดินสอของ Gino McCray นะคะ มันก็ออกแนวสีแบบ สี ทองอมเทา เข้มๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวพี่จะจะ test ให้ดูสวอชให้ดู อันนี้เป็นเนื้อครีมสีทองแดงนะคะ เบอร์ ซี อาร์ เอส หนึ่งสี่ นะคะ นี่ เดี๋ยวให้ดู นี่นะคะ เนื้อสีเขาติดแน่นเลยนะคะ ก็สมมุติเราจะทาอันนี้อย่างเดียวก็ได้ แล้วเราจะเอาฝุ่นทับอีกทีก็ได้ หรือไม่เอาฝุ่นทับก็ได้นะคะ อ่า แล้วก็อันนี้เป็นสีชมพู นี่เป็นสีชมพูนะคะ ชมพูเบจๆหน่อยนิดนึง เห็นไหม อ่า นะคะ ก็เป็นเนื้อครีม ซึ่ง ซึ่งกันน้ำกันเหงื่ออะไรได้ดีเลยแหละ พี่ทักลองมาแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ของ Gino McCray ก็สวย ก็จะเป็นครีม เป็น base ครีม shadow นะคะ อ่า อันนี้จะเข้มหน่อยนึง เป็นสีแบบ น้ำตาลทองหน่อยนึงนะคะ อ่า เวลาพี่ทักใช้ก็เออคือเวลาใช้เนี่ยจะใช้นี่โดดๆเลยทาที่ตาอย่างเดียว หรือว่าจะทาเป็นฝุ่นทับอีกทีนึงก็ได้นะคะ เดี๋ยวพี่ทัศจะมาสวอชแบบฝุ่นให้ดูนะคะ อันนี้สีศูนย์เจ็ดนะคะ อาร์ อี เอส ศูนย์เจ็ด เป็นฝุ่นอย่างนี้ นะคะ ส่วนส่วนอันนี้จะเข้มมาหน่อยนึงหนึ่งสามนะคะ เบอร์หนึ่งสาม คล้ายๆสีโทป อ่านะคะ ก็จะเข้มมานิดนึง แล้วก็เบอร์ อันนี้คือเบอร์ ศูนย์ห้านะคะ ออกชมพูตุ่นๆหน่อยนึงนะคะ อ่าจะเป็นลักษณะแบบ shimmer glitter นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นสีออก beige นะคะ เบอร์หนึ่งสี่ เบอร์หนึ่งสี่ อืม อันนี้จะชมพูกว่า แล้วก็นี่ออก สีเบจเบจครีมครีมนะคะ แล้วก็อีกอันนึงสีขาวเลย สีขาวเนี่ยเราเอาทาที่หัวตาหรืออะไรก็ได้ นะคะ เดี๋ยวจะให้ดู อ่า อันนั้นคือสีขาวนะคะ ไอ้สามสีบนเนี่ย สามสีเนี่ย มันจะเป็นแบบ ครีมแบบเบจเอาไว้ลงก่อนที่จะทาฝุ่น แล้วก็พวกนี้จะเป็นแบบ shimmer glitter ผสม shimmer ทุกอันเลยนะคะ ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บ นี่นะคะ แล้วก็เวลาสมมติถ้าสมมติว่าอยากอยากจะให้สีชัดขึ้นหรืออะไรเงี้ย อ่า สมมติเอาสีชมพูก็ได้นะ ก็เราก็อาจจะเอาแบบเป็น base สีชมพูก่อน เป็นเนื้อครีมลงก่อนนะคะ ตรงไหนดี ตรงนี้นะ เป็นเนื้อครีมลงก่อน แล้วเราก็เอาแบบฝุ่นทับไปอีกทีหนึ่ง ก็ได้นะคะ อ่า ก็จะชัดขึ้น นี่นะคะ จะชัดขึ้น อืม ก็เวลาทาตาเนี่ยก็ง่ายมากนะคะ เอาแบบสี เอาแบบเป็นครีมเนี่ย ลงก่อน ลงปุ๊บ อ่ะเดี๋ยวลองให้ข้างนึงแล้วกันนะ เอาสีนี้ก็ได้นะ สีทองแดงนะคะ เป็นครีมสีหนึ่งสี่ ลง เนี่ย ทาอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็ พี่ท้าใช้ ใช้ เอ่อ อันนี้แล้วกัน อันไหนดี เบอร์ศูนย์ห้านะคะ ก็ทาทับไปเลย อ่า จริงๆมันก็คือแบบมีอยู่แล้วมันก็ไม่เห็นข้อแตกต่างเท่าไหร่ นี่นะคะ ก็แค่เนี้ยก็ได้เลย แล้วก็ กรีดอายไลเนอร์นู่นนี่นั่น ปัดขนตา ติดขนตาปลอมอะไรก็สวยเลยนะคะ โอเค ก็นี่แหละเป็น เป็นตัวใหม่ที่พี่ซักก็ปลื้มนะคะ ซึ่งได้มา เป็นฝุ่นไปหาดูในเคาน์เตอร์ของ NYX นะคะ เอ็น วาย เอ็กซ์ ได้นะคะ ถ้าหาดใหญ่ก็มีที่เซ็นทรัลเฟสติวัลนะคะ มันก็จะเป็นในรูปของ glitter เป็นฝุ่นนะคะ ซึ่งง่ายด้วยมันเป็นลูกกลิ้ง เราเอามาทาได้เลยนะคะ จะทาเดี่ยวๆก็ได้ หรือจะทาเป็น base ก่อนก็ได้ อันนี้มันจะเป็นในส่วนของ base นะคะ เป็นอายแชโดว์เนื้อครีมนะคะ ก็ทาก่อนเพื่อให้อายแชโดว์ติดแน่นขึ้นนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นก็เป็น base เหมือนกันในนี้ของ Gino m c r a นะคะ โอเค พี่ซ่ามารีวิวให้แล้วนะ ว่าพี่ซ่าใช้อะไรทาตานะคะ ช่วงนี้ แล้วก็สนนราคาตกชิ้นหนึ่งก็ประมาณ สองสามร้อย เองนะคะ ก็ราคาไม่แพง นักศึกษาไปซื้อได้ สองร้อยกว่าบาทรู้สึก อืม ก็ไม่แพงอ่ะ สองสามร้อยแถวนั้นแหละ ตกอันนึงอ่ะ สองสามร้อย ก็ ใช้ได้นานเลยกว่าจะหมดนะคะ ก็โอเค พี่ทำมาสวอชให้ดูแล้วนะคะ ว่าแต่ละสีเนี่ยเป็นยังไงก็สวยๆหมดเลยนะคะ แล้วก็ ตอนนี้ใช้อันเนี้ยแต่งหน้าอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะหลายๆคนก็ถามมานะคะ โอเค ไปแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวเครื่องสำอางใหม่ๆอีกให้ดูนะคะ ไปแล้วค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม